เทศบาลเมืองศรีสะเกษขอเชิญร่วมสืบสานประเพณีสงกรานต์และบวงสรวงศาลหลักเมืองในงานสงกรานต์ถนนเข้าเย็นในระหว่างวันที่ สิบสอง และ สิบสาม เมษายนนี้ วันที่ สิบสอง เมษายน เวลา สิบสาม นาฬิกาชมการประกวดสรพัญญะการประกวดพานบายสีและการประกวดก่อเจดีย์ทรายณบริเวณลานล่มโพวัดมหาพุทธารามเวลา สิบแปด นาฬิกาพิธีเจริญพระพุทธมนต์เย็นและสมโภชศาลหลักเมืองณบริเวณศาลหลักเมืองวันที่ สิบสาม เมษายนเวลา เจ็ด นาฬิกาพิธีทำบุญตักบาตรและพิธีบวงสรวงศาลหลักเมืองณบริเวณศาลหลักเมืองเวลา เก้า นาฬิการ่วมขบวนแห่พระพุทธภัยมงคลสมังคีจากหน้าเทศบาลไปตามถนนขุขันธ์สิ้นสุดที่บริเวณลานล่มโพวัดมหาพุทธารามและขอเชิญทุกท่านร่วมเล่นน้ำสงกรานต์ในงานสงกรานต์ถนนเข้าเย็นโดยเทศบาลจะทำการปิดถนนขุขันธ์จากหน้าเทศบาลไปถึงสี่แยกธนาคารกรุงไทยเพื่อให้ทุกท่านได้เดินเล่นน้ำสงกรานต์และชมการแสดงบนเวทีมากมายอย่าลืมอย่าพลาดกับงานสงกรานต์ถนนเข้าเย็นจัดโดยเทศบาลเมืองศรีสะเกษ
ปีนี้สนุกสนานปีนี้สนุกสนานไปเที่ยวสงกรานต์บ้านนาเถิดตาเฮาไปกันเถิดนะสุมเฮาไปกันเถิดนะสุมเฮากลับไปเล่นเนาสงกรานต์เดือนห้าไปกันเถิดนะบ้านนาบ้านเฮาไปกันเถิดนะบ้านนาบ้านเฮาไปปะพรมน้ำหอมผู้เฒ่าปะพรมน้ำหอมผู้เฒ่าไปรับเอาพรใส่จากเพิ่นย่างเพิ่นเบิ่นในเพิ่นเดินปากห้องบักคำลามึงมาถึงบัดกูเลี้ยวเบิ่งมึงจะแม่นตากูโทษโทษลูกหลานมาถึงแล้ว มาถึงแล้ว ทองดีคู่กับบัวพันทองดีคู่กับบัวพันส่วนทิศหนูพันพวงสาวจันเดินมาเล่นนอนซ้อนคู่เฮฮาเล่นนอนซ้อนคู่เฮฮาบางกลุ่มก็พาเล่นบางอีตีจับบางกลุ่มก็รับบางหิงลอยมาไกลบางกลุ่มก็รับบางหิงลอยมาไกลสงกรานต์บ้านนาอีสานสงกรานต์บ้านนาอีสานมีมานานแต่ไหนแต่ไร ผู้บ่าวไล่สาดน้ำสาวส่วนผู้สาวก็ไม่ยอมแพ้ชายถูกเนื้อต้องตัวสาวนาถือเป็นเรื่องธรรมดาสงกรานต์บ้านนาเขาไม่ว่าอะไรพุ่นแม่นไผเขาห้ามกินเหล้า แม่นไผเขาห้ามกินเหล้าสงกรานต์บ้านเฮาเน่ากันให้มวนส่วนบ่าวสาวออกมาสักขยือขยือพี่ขะยือขยือถึง หนังแห่งแข่งกำลังสาวจันสังดึงหนังค่อยเข่งดึงเข่งเข่งดึงหนังค่อยเข่งเข่งต่างคนต่างบิ่งผู้ชายแพ้ผู้ชายแพ้ ทองดีคู่กับบัวพันทองดีคู่กับบัวพันส่วนติดหนูปันควงสาวจันเดินมาเล่นนอนซ่อนคู่เฮฮาเล่นนอนซ่อนคู่เฮฮาบางกลุ่มก็พาเล่นบางอีตีจับบางกลุ่มก็รับฟงเหงลอยมาไก่บางกลุ่มก็รับฟงเหงลอยมาไก่สงกรานต์บ้านนาอีสานสงกรานต์บ้านนาอีสานมีมานานแต่ไหนแต่ไร ผู้บ่าวไล่สาดน้ำสาวส่วนผู้สาวก็ไม่ยอมแพ้ชายถูกเนื้อต้องตัวสาวนาถือเป็นเรื่องธรรมดาสงกรานต์บ้านนาเขาไม่ว่าอะไรพุ่นแม่นไผเขาห้ามกินเหล้า แม่นไผเขาห้ามกินเหล้าสงกรานต์บ้านเฮาเน่ากันให้มวนส่วนบ่าวสาวออกมาสักขายื้อขายื้อพี่ขายื้อขายื้อดึงหนังแหงแข่งกำลังสาวจันตังดึงหนังค่อยเข่งดึงเข่งเข่งดึงหนังค่อยเข่งเข่งต่างคนต่างเบ่งผู้ชายแพ้ ผู้ชายแพ้